ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับผมอยู่กับช่องชาติชายพาลุยครับวันนี้เนาะ นำมาวิ่งดินครับผมวันนี้เนาะมาทีมงานเสี่ยเจครับนะ ฝนเลยครับพี่น้องฝนเริ่มหมดแล้วเนาะ ลงมือทำงานได้แล้วครับผมช่วงนี้เนาะ ครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผมครับการทำงานเนาะ ทีมงานรถดำครับผม
โอ้เสียสุภาพเสียสุภาพ ครับทางไมโครครับทางหกล้อพี่น้องนะครับเป็นมดนี่เสียชัวครับเป็น นะ เสียเจเราสบายเลยนะ ครับหกล้อดาครับไมโครด้วยพี่น้องนะโอ้เสียสุภาพเราบ้า
สบายเลยแล้ว
สบายเลย <laughs> มีแอร์แอร์ธรรมชาติอย่างนี้เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ฝีมือฝีมือพี่น้องดูดิดูอ่า ไม่ธรรมดานะครับผม ดูการวางมุกกี้วางดินครับผมพี่น้อง อ่า เสียเจเราสบายครับผมนะ ได้สองตำแหน่งเลยครับ ครับไม่โคก็ได้ ครับพวกล้อก็ได้พี่น้อง
แต่อันนี้ไหม
เดวูครับเดวูพี่น้องตัวนี้เนาะโอ้เสียงเครื่องนิ่มเปี้ยเลยครับผม ไหนเสียโชว์ อ้าวเสียโชว์พี่น้อง ตอนนี้เสียเสียโชว์ครับแล้วครับผม เมื่อกี้เสียสุภาพ อ่ะ พักเป็นพ้นทุกคนนะครับผมนะ นี่ครับครับผมรอได้ตั้งดินพร้อมพี่น้อง แจ๋วไหมพี่น้องนะ ครับเสียโชว์ครับเสียโชว์ มาพร้อมกันตักใครตักมันเลยครับผมนะผมก็ตักเป็นครับแต่ว่าถ่ายยูทูบก่อนนะ ถ้าชายพาลุยก่อนครับเป็นครับผมไมโครเนาะ ตักได้กันครับผมนะแต่ว่าผมถ่าย YouTube ครับพี่น้องนะ เลยให้เสียโชว์ตักเลย ครับ ดูการวางดินวางอะไรพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเก่งครับพี่น้องนะ แต่ แก้สถานการณ์ได้ครับผมเวลาคนขับไม่อยู่นะผมนะเสียเจเราไม่อยู่แล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาครับผมนะตักใครตักมันเลยนะพี่น้อง โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาดินไปลงก่อนเนาะ ทางขาดครับพี่น้อง ขาดนี่
ทำการเดี๋ยวจะวา
เนี่ย โอ้ เอ็ม ห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์ครับผมพี่น้อง คูโบต้า อ่า เอา บ้านไหนมีเยอะแค่พี่น้องนะ ทางขาดครับผมนี่ นะ ทางขาดทางขาด โอ้ แรงแรงแรง ไปเดี๋ยวพ่อเอาดินมาเทก่อนเนาะ ครับรับแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเสียชูครับผมนะ ทำทางรถเกี่ยวพ่อพี่น้องนะเดี๋ยวให้เอารถเกี่ยวลงนี่เนาะ นะครับพี่น้อง ดับแล้ว ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าครับเทอร์โบครับพี่น้องนะ โอ้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ